หลังจากที่อาร์ตแวะมาแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอยากจะเห็นเบื้องหลังในการเซตของเราแล้วก็อยากจะได้ไอเดียนะครับ มาแล้วเปยดูมันเอาละเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะเซต Australian Cottage ของเราแล้วนะดูดิของตรึมทีมงานพร้อมเดี๋ยวจะค่อยๆดูนะว่าเรามีอะไรบ้างแล้วก็ค่อยๆเซตโดยที่เราจะเริ่มจากพวกเฟอร์นิเจอร์หลักๆพวกโต๊ะเตียงแล้วก็ตู้กันก่อนเลยนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อยู่ในที่ทางของมันนะเดี๋ยวเราจะขยับใหม่นะครับแล้วตอนนี้ทีมก็กำลังติดตั้งหน้าต่างซึ่งเราเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยครับเพราะตอนแรกหน้าต่างที่เราสั่งทำมามันค่อนข้างจะขวางวิวที่เราจะมองออกไปเห็นต้นแกวิเลียแล้วก็รั้วที่เราทำเอาไว้ก็เลยปรับเปลี่ยนให้มันดูโปร่งตาขึ้นนั่นเองครับ ทีมสไตลิสต์ส่วนน้อยๆเลี้ยวทางนี้ลูกเลี้ยวทางนี้ลูกนอกจากใช้เป็นสไตลิสต์แล้วยังใช้ขนของกันอีกด้วยเดี๋ยวต้องไปเล็งดูนะให้มันอยู่กลางๆหน้าต่าง ในสไตล์ cottage เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความหลากหลายแล้วก็มีความคล้ายคลึงกันในหลายๆประเทศแต่ผมพยายามที่จะดึงอารมณ์ของความเป็นออสเตรเลียนเนี่ยมาให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะได้เข้ากับสวนที่ผมปลูกพวกไม้สายพันธุ์ออสเตรเลียไว้นั่นเองเราเลือกที่จะใช้สีขาวหมดเลยครับตั้งแต่ระเบียงบันไดหลังคานะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะเป็นโซนระเบียงที่นั่งชมสวนนะครับเลือกเฟอร์นิเจอร์ไว้สำหรับ outdoor เลยครับคือจริงๆไม่ใช่ไม้จริงไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับงานสวนต่างๆสร้างอารมณ์ของคนชอบทำสวนนะครับมีพวกอุปกรณ์เครื่องมือซึ่งไปหาซื้อมามันค่อนข้างจะเป็นของเก่านิดหนึ่งซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันจะมี feel ของความรู้สึกเหมือนกับประเทศออสเตรเลียตรงที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีทะเลเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโคมไฟ นะครับที่เราได้มาจากบางแสนโคมไฟที่เคยไปรีวิวไว้ให้ เราก็มาปรึกษากันครับว่าแต่ละส่วนที่เรามีและสะสมเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยเราเลือกโทนสีที่เราถูกคุมไว้ตู้สีขาวโต๊ะไม้ แล้วก็อาจจะมีบางโต๊ะที่มีสีออกเหลืองแซมเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าพอเปอร์เซ็นต์มันไม่มากเนี่ยมันก็อยู่ได้แล้วก็ถูกโยนไปใน prop บางส่วน เผื่อว่าจะนั่งแจมก็จะได้ดึงมานั่งแจมได้เผื่อนั่งคุยดูเพื่อนกินข้าวแล้วเราก็นั่งแบบว่าอร่อยไหมโต๊ะตัวนี้เนี่ยนะครับเท่มากเลยจากบ้านโต๊ะอี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยทางบ้านโต๊ะอี้ส่งมาให้ใช้ขอบคุณมากเลยครับใครสนใจลองเข้าไปดูครับ center แล้วก็ความสูงสูงขึ้นไปครับประมาณแถวนี้ก่อน เพราะว่าตรงนี้เราจะได้วาง prop ที่มันใหญ่ได้ center ของอันนี้นะ เรามีรูปแบบนี้แล้วเราก็มีเรือเรือแล้วเรืออีก มีคุณลุงอันนี้ฝีมือออยธนานะเขาวาดให้หลายปีมาแล้วตั้งแต่ปี 2000 อ่ะ เรามีชั้นไม้ครับพอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็อยากให้รู้สึกว่ามันได้เห็น prop เห็นรายละเอียดต่างๆสร้างอารมณ์ของความอบอุ่นให้กับบ้านแต่สร้างความสดชื่นให้กับบรรยากาศเนี่ยด้วยดอกไม้ที่เราปลูกเอาไว้ในนี้ใบไม้ที่เรามีในสวนนะครับตัดมาปักแบบง่ายๆ ที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับมันคือป้ายที่ตามร้านเนี่ยเขาทำเอาไว้เป็นป้ายเก่าเป็นป้ายเหล็กสวยมากแล้วก็มีคำต่างๆนะครับซึ่งทางร้านเขาก็เหมือนกับว่าใช้เพื่อจะติดหน้าร้านเพื่อที่จะบอกว่าเขาขายอะไรแต่เราเนี่ยเอามาจัดองค์ประกอบใหม่ติดหัวเตียงเพื่อให้ลดความหวานของเส้นสายของเตียงเหล็กอันนี้ทำให้ห้องมันดูทัฟขึ้นนิดหนึ่ง อ่างนี้นะครับก็เป็นอ่างที่หลายๆคนติดใจซึ่งหาซื้อยากมากผมก็ตามหามาตลอดแต่เชื่อว่ายังพอหาได้อยู่นะครับแล้วเรามีกระจกทรงไข่นะครับซึ่งเป็นกระจกกรอบไม้โบราณเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะตรงนี้มุมนี้เนี่ยเล่นน้อยๆครับเป็นรูปทรงรีหรือทรงไข่แบบนี้แล้วก็ใช้ไอ้ตัวเชิงเทียนที่ติดผนังตัวนี้มาอยู่คู่กันปรับสีก๊อกซึ่งเดิมเป็นสีดำเนี่ยให้เป็นสีเทาให้เข้ากับตัวใต้ของอ่างนะครับแล้วก็ใช้พวกเครื่องหวายต่างๆเนี่ยมาเป็นตะกร้าผ้าบ้างหรือจะเป็นตะกร้าสำหรับที่จะใส่ขยะอะไรต่างๆตามริมขอบหน้าต่างเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะประดับไอ้พวกแจกันกระถางต้นไม้หรือ prop ต่างๆเพื่อที่ให้มันเป็นโฟกัสก่อนที่เราจะมองออกไปในสวน มุมนี้เป็นมุมที่ผมชอบมากหลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสามารถนั่งชิลๆนั่งอ่านหนังสือหรือว่านั่งจิบชากาแฟส่วนตรงนี้ครับเป็นมุมที่ยังมี feel ทะเลทะเลเข้ามานิดนึงก็เลยคิดว่าโอเคมีรูปเรือมีรูปกัปตันเรือนะครับก็ดึงอารมณ์ของออสเตรเลียมาได้นะครับแล้วก็มี symbolic ของออสเตรเลียนะครับเจ้าจานตัวนี้นิดหนึ่งไอ้ที่เห็นห้อยอยู่อันนี้นะครับมันคือยูคาดอกครับหลังจากที่ดอกเขาโรยไปแล้วเนี่ยเขาก็จะทิ้งเม็ดไว้แบบนี้เราก็มาห้อยให้เขาแห้งแล้วก็มาประดับมาถึงตรงนี้จะมีจานชามนะครับอันนี้เนี่ยมีน้องที่น่ารักที่อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับส่งมาให้ครับเป็นลายของดอกแบงเซียนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของสะสมนะครับที่มีความวินเทจนะครับแล้วก็มีความอบอุ่นนะครับแล้วก็อยู่ในโทนสีที่เราคุมเอาไว้นั่นเองจะสังเกตว่าเวลาเราจัดเนี่ยเพื่อให้เกิดความรู้สึกอบอุ่น prop บางตรงเราจะใส่ไว้ค่อนข้างแน่นแต่เราก็จะเว้น space ให้กำแพงตรงนี้มันมี space หรือว่าจริงๆแล้วในการทำงานศิลปะจะวาดรูปหรือจะจัดวางอะไรก็ตาม space เป็นสิ่งสำคัญครับจะทำให้รู้สึกว่ามันมีมวลอากาศทำให้หายใจสะดวกมองแล้วสบายตาตรงนี้เลยใช้แค่รูปนี้รูปเดียวรูปนี้ก็จะดูโดดเด่นและดูมีคุณค่าขึ้นมาในขณะที่ตรงนี้เองเนี่ยก็ไม่รู้สึกอึดอัดเมื่อมองไปในมุมที่เราเซตเยอะๆเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตรงนั้นก็เป็นมวลที่มองแล้วรู้สึกอบอุ่นสบายตางั้นเวลาที่เราเซตบ้านเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีมุมเบรกอย่างที่บอกคือมี space ว่างๆบ้างและตรงนี้เนี่ยนะครับก็คือทางออกของบ้านซึ่งแน่นอนมันเป็นบ้านสวนเราก็เลยเอาอุปกรณ์ทำสวนหรืออะไรต่างๆมาเซตวางเอาไว้นั่นเองครับ ทั้งหมดเป็นไอเดียที่ผมเชื่อว่าหลายคนเอาไปปรับใช้ได้ครับ มุมเล็กมุมน้อยในห้องนอน มุมทานอาหาร ถ้าชอบสไตล์นี้แล้วก็อย่าลืมนะครับ มาติดตามกันบ่อยๆครับ